Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว คนขี้เกียจมองทุกสิ่งไม่แตกต่าง สุภาษิตบทที่ 20 ข้อที่ 4 คนเกียจคร้านไม่ไถนาในหน้านา เขาจะมองหาพืชผลในฤดูเกี่ยว แต่ไม่พบอะไรเลย คนขี้เกียจไม่รู้วาระเวลาที่จะทำงานอะไร เขาไม่สนใจเรื่องของเวลา ฤดูกาลที่ผ่านไป เขาปล่อยให้ฤดูฝนผ่านพ้นไปโดยไม่ลงทำนา เมื่อฤดูร้อนมาถึง เขามองหาพืชผลในไร่นาที่ว่างเปล่า คนเกียจคร้านไม่สนใจวันเวลา ฤดูกาล โอกาส สถานการณ์ คำแนะนำ คำตักเตือน เพราะความขี้เกียจทำให้เขามองดูทุกสิ่งเหมือนกันหมด ไม่มีวันไหนสำคัญ ไม่มีฤดูกาลไหนแตกต่าง ไม่มีโอกาสไหนที่ดี ไม่มีคำแนะนำไหนน่าสนใจ ไม่มีคำตักเตือนไหนที่น่ากลัว คนเกียจคร้านมองทุกสิ่งไม่แตกต่าง เขามีเพียงอย่างเดียวในความคิด คือความขี้เกียจ คนเช่นนี้ไม่ยอมลงมือทำอะไร เอาแต่มองดูว่าที่ไหนจะมีอาหารให้เขากินบ้าง ใครจะให้เงินเขา ที่ไหนจะมีที่พักอาศัยให้ คนไหนจะคุยเป็นเพื่อนไปวันๆ เขาจะใช้ชีวิตด้วยปากพูดมากกว่าลงมือทำ วันนี้พระเจ้าต้องการให้เราจัดการความขี้เกียจออกไปจากชีวิต และอยู่ห่างคนขี้เกียจ เพื่อเราจะเป็นคนที่แสวงหาโอกาสและความสำเร็จในชีวิต ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ